ไปรับที่ไหนถ้าไกลก็ไม่ต้องไป
หน้ากากหมูทาใส่กากหมูทำไมมั่วซั่วแล้ว สูตรไหนใส่กากหมู
มันเย็นแล้วมันอันตรายนะลูกถ้าไปอ่ะ
ไปเตรียมสถานที่ให้พร้อมเลย
เดี๋ยวแม่ทำยำก่อนลูก เอาไปชาร์จคืนค่ะโอ้ยเดี๋ยว แล้วคุณไปเอาเครื่องปรุงมา
เอาอะไร
นู่นเลยค่ะท็อปปิ้งอ่ะ
อ๋อ ท็อปปิ้งโอ้รู้จักท็อปปิ้งด้วย
ท็อปปิ้งทั้งหลายเลยนะ โอ้ยนึกถึงตอนปลูก นึกถึงตอนปลูกผักเลยเนาะ
เออ
อ่ะยังไม่ได้ชิมเลยเมื่อกี้
อ้าวเครื่องปรุงไหมจ๊ะ
เทมาเลยค่ะ อืม อืม โอเค เดี๋ยวเอาเอาใส่มา
กินชาติเดียวดินะ อ่าโอเคนั่นแหละ ไม่ไงแก้พลาสติกที่ไหนอะเวลานี้ มันไม่ซื้อเตรียมให้พร้อมเลยรอคนทางนี้ไปทำไม ไปซื้อเลยไปซื้อเลย ไม่ต้องมารอ
อ่ะคุณลองชิมสิค่ะ รสชาติ
อืม
ถ้ามันได้แล้วนะ
ชิมไม่ไม่ต้องเอาเนื้อเอาน้ำพอ โอเคเดี๋ยวผมชิมนะ
ขาดไป <laughs> ไม่ เผ็ดเหรอ หืม เผ็ดเหรอ
ยังไงเนี่ย
อร่อยแล้วกินไปแล้ว
จริงเลย
หืม
อืม
นั่นไปเอาผักมา
นี่ผักอยู่นี่
เดี๋ยว ใส่มาเลยจ้า
มะเขือเทศค่ะ
อืม หอมใหญ่ล่ะ
หอมใหญ่อยู่นู่นค่ะ
เยอะไป พ่อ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 ค่ะพ่อ
ว่าใช้ทัพพีอีกข้างหนึ่ง คลุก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 
ไม่คลุกมากเดี๋ยวผักสลบสลายหมด
ใช่ยำไปเลยเดี๋ยวแพทเนี่ยเขาเรียกอะไรพลาสติก
แรปแรป
เรปเดี๋ยวเรปไป นะฮะ จานนี้ กะละมังนี้พันหนึ่งนะคะ ไม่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 จืดค่ะ กีตาถ้าเรปไปมันจะเป็นอะไรไม่รสชาติคงเดิมค่ะกินวันพรุ่งนี้ยังได้เลยค่ะยำสูตรนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าเพราะทำรสชาติจัดไว้แล้วไม่จืด
ทำจัดจานไว้แล้วไม่มีไม่มีจืด ไปหาแก้วหาอะไรให้เรียบร้อยไม่ต้องมารอ เออบอกให้เตรียมพร้อม
อืม
เออ
โอเคจ้ะ
โอเคคืออะไร
เรียบร้อย
เออเห็นไหมล่ะแค่นี้เอง
เอาที่แรปมา
อ่า
ไปถึงจะได้กินเลยไงไม่ต้องยุ่งยาก
อืม
แล้วครับ
อันนี้ไว้ด้านบนหรอ
อืมแยกไป ถ้าใส่ไปมันจะดูดน้ำหมดอืม
เราจะมีให้ดูสิน้ำอยู่ข้างล่างมาละ อยากเห็นหน้าคนยำโอ้คนยำยังไม่อาบน้ำเขาไม่เห็นหรอก <laughs> คนยำต้องขออภัยด้วยคนยำ คนยำน้ำยังไม่อาบ นี่ก็ให้แรปไปเลยครับนี่ไงเสร็จแล้ว นี่ครับ